ชื่อเจนค่ะ วิรยาพรหมชาตินะคะ ตอนนี้ก็เป็นแม่บ้าน full time ค่ะ อยู่กัน 3 คน แฟนก็จะเป็นคนทำงานหาเงินเป็นหลัก ก่อนหน้านี้เจนกับแฟนจะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กับแฟนแค่ 2 คน ส่วนลูกจะอยู่ต่างจังหวัด แต่ตอนนี้จะพาลูกมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ถ้าวันไหนน้องไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เขาจะวิ่งเล่นเล่นของเล่นอะไรเสียงดัง รบกวนเวลาพักผ่อนของคุณพ่อน้อง เราก็เลยต้องหาพื้นที่ที่มันแยกเป็นสัดส่วนเพื่อให้เขาได้พักผ่อนเต็มที่ ห้องเช่าเดิมที่อยู่ก็ถ้ารวมน้ำไฟแล้วอะค่ะ ก็ตกประมาณเดือนละ 5-6,000 คิดว่าเราผ่อนราคานี้แล้วเราได้เป็นของตัวเอง ก็เลยลองเริ่มค้นหา มาเจอโครงการ BAM ตอบโจทย์เรื่องค่าใช้จ่ายเราได้ดีเลยค่ะ เอาในส่วนค่าใช้จ่ายที่เราเช่าบ้านในแต่ละเดือนตรงนี้ค่ะ มายื่นกับทาง BAM ที่สะดุดตาก็คือเรื่องราคาที่ถูกมากค่ะ แล้วก็เราก็ดูรายละเอียดต่างๆ ก็คือจะมีโปรโมชั่นจองแค่ 1,000 บาท ผ่อนได้สูงสุด 20 ปีเลย ถ้าสมมติว่าเราผ่อนหมดใน 3 ปีแรกเลยก็คือฟรีโอน ตัดสินใจว่าอ่ะติดต่อไปกับทางเซลล์ของ BAM อะค่ะ พอติดต่อไปสอบถามรายละเอียดก็นัดดูห้องเลยค่ะ พอมาเจอห้องต่างจากที่คิดไว้นะคะ คือใหม่กว่าที่คิดไว้เยอะค่ะ สภาพแวดล้อมโอเคเลยทำเลคือโอเคดีเลยค่ะ ตกลงกันกับแฟนเลยค่ะว่าต้องเอาให้ได้ค่ะ ถ้าเป็นที่อื่นก็น่าจะใช้เวลาเก็บเงินนานพอสมควร เพราะว่าการวางเงินดาวน์กับการมีบ้านในกรุงเทพนี่คือราคาค่อนข้างสูง เอกสารไม่ซับซ้อนเลยค่ะทำง่ายมาก ขอบคุณ BAM นะคะที่ทำโครงการนี้ขึ้นมา สามารถทำให้ความฝันเป็นจริง ฝากถึงคนที่มองหาอยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ แนะนำโครงการทรัพย์มหาชนค่ะ อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ลองติดต่อดู ลองเข้าไปค้นดูถูกใจตรงไหนลองติดต่อได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาให้คำแนะนำดี เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ